여러분 안녕하세요 ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Jihoo React สำหรับรายการนี้นะคะเราจะมา React everything ทุกสิ่งที่เกี่ยวข้องกับเกาหลี ไม่ว่าจะเป็นศิลปิน นักร้อง นักเต้น โอ้ นักแสดงอะไรก็ได้เลย ซีรีส์อะไรอยากจะให้เรารีวิว React Recap อะไรก็คอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะคะ ต้องบอกก่อนว่าช่วงนี้อ่ะมันมีอยู่เรื่องหนึ่งที่เราอินมากๆ อินมาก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 ที่สุดถึงขั้นว่าตามไปดูในช่องได้เลยว่าจะมีแต่เรื่องนี้ก็คือ Street Woman Fighter ค่ะ ซึ่งในคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมา React เนาะเรียกว่าเป็น playlist หนึ่งที่เขาปล่อยมาทีเดียวแบบตุ้มเลย แล้วก็รู้สึกว่า โอ้ เต็มตาเต็มใจชอบมาก ๆ เลย มันคือ playlist ที่มีชื่อว่า Crew Performance นั่นเองค่ะ เขาก็จะเอาการแสดงของแต่ละทีมนะคะ มาให้พวกเราดู ซึ่งเดาว่าแต่ละทีมเนี่ยน่าจะมีการถ่ายทำมาเองอะไรเอง คงไม่ได้เป็นแบบรายการเป็นคนถ่ายทำให้ เพราะว่าสไตล์มันก็ดูแบบมันไม่ได้ไปในทิศทางเดียวกันนะที่เราดูจากหน้าปกนะคะ เดี๋ยวเราลองเข้าไปดูกันก่อนนะคะว่า performance ของแต่ละทีมเนี่ยมันจะเด็ดขนาดไหนอะลองไปดูกันเลย เริ่มต้นจากทีมแรกกันเลยนะคะ ทีมที่เป็นขวัญใจของเราก็คือ 1MILLION นั่นเองนะคะ เราลองมาดูกันเลยดีกว่ามา ถ่ายที่สตูของตัวเอง
There's a
เอ้ย
starting in my heart, reaching a fever pitch, and it's bringing me out the dark.
โอเค เลือกเพลงมาดี เป็นเพลงที่เต้นยากเอาจริง
You crystal clear. Go ahead and sell me out, and I'll lay your shit bare. See, I'll leave
เออ
every piece of you.
เนี่ยเขาเต้นทุกบีทจริงๆนะ
Estimate the things that I will do.
เออ เออ
There's a fire starting in my heart,
<laughs>
reaching a fever pitch, and it's bringing me out the dark.
อ่า
The scars of your
เออ
remind me of us. They keep me thinking that we almost
ชอบความที่เขาแบบ จัดแสงด้วยนะ ไม่ใช่ถ่ายเฉยๆธรรมดานะ
me breathless. I
อ่า
feeling we could have
โอ้โห ลายเต้นใหญ่มาก น้องฮาริมูของเราคือ โอ้โห หลังหักได้หักไปแล้ว เออ
But you played it, you played it, you played it to the beat.
เออ เอ๊ะ คนนี้เขา เดี๋ยวนะ ไม่แน่ใจว่า คนสุดท้ายเขาอาจจะมีอาการบาดเจ็บอะไรอยู่หรือเปล่า เพราะว่าเขามาแค่ตอนเริ่มเสร็จแล้วเขาก็มาตอนจบอีกทีนึงนะคะแต่ว่าอ่ะเอาเป็นว่าเมื่อกี้นี้ทั้งหมดที่ดูไปนี่นะคะ คือมันก็เกิดขึ้นเร็วแล้วก็จบลงเร็วเหมือนกันเนาะแต่ทุกอย่างมันละเอียดยิบแล้วมันก็detail มากๆ ตามสไตล์ของ 1MILLION เลยค่ะ ต้องบอกก่อนเลยว่า choreograph ของเขาการปรับ formation ต่างๆ blocking pattern ต่างๆ ของเขาอะทำออกมาได้แบบเนี้ยบนะ เรียกว่าประณีตเลย แล้วก็เขาเลือกท่อนที่จะให้แต่ละคนมาเด่นเนี่ยได้ถูกต้องมากๆเลยนะคะอย่างตอนที่คุณ Amy Park ออกมาแล้วมันล็อกแบบปักปักเนี่ยคือแบบโห ดีมาก ตอนที่แม่ของเรานะคะ Lia Kim นะคะโอ้โหหักตัวปับปับปับคือแบบเก็บทุก beat จริงๆ คือต้องพูดว่า 1MILLION เก็บทุก beat จริงๆ beat เล็กๆ น้อยๆ แบบละเอียดละเอียดที่มันสำคัญนะคะพอเห็นปุ๊บแล้วมันแบบฟังเพลงไปแล้วเห็นเขาเต้นอ่ะมันอินจริงๆนะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งน้องฮาริมูนะคะซีน emotion ตอนสุดท้ายคือแบบหน้าเนอแบบโอ้ไปหมดแล้วนะคะ คือดีมากๆ ที่ดีกว่านั้นคือเต้นในบ้านตัวเองด้วย <laughs> ไม่ต้องเต้นที่อื่นเลยสตูของตัวเองก็มีเห็นฉากเทาๆอย่างนี้คือเดาได้เลยว่าถ่ายที่ 1MILLION แน่นอนอ่ะลองมาดูของทีมถัดมากันบ้างนะคะสำหรับทีมนี้นะคะมีชื่อว่าเบเบโอ้โห โอ้โห อันนี้นี่ค่ะ <laughs> เดี๋ยวนะ อันนี้ MV K Pop หรือเปล่า <laughs> โอเค มีชมนกชมไม้ เฮ้ย เบเบ โอเค
What it is, ho, what's up?
โอ้โหเพลงดี
Every good girl needs a little thug. Every block boy needs a little love.
เอ้ย แอบมี story นะ แอบมี story แล้วก็มาเจอการ์ดเขียนว่าเบเบ
Panoramic view, that's my point of view.
เดาว่าน่าจะเป็นการแบบเหมือนแบบเอาสมาชิกมารวมตัวกันอะไรอย่างนี้ เจอกันแล้วสดใส บ๊ายบาย เต้นมา โอเค เต้นละ
He gon' make it flip, do it with no handles.
เออ
Switching sides, only switching
เหมือนนำเต้น เหมือนนำเต้น
crazy like
เฮ้
What it is, ho, what's
เออ
Every good girl needs a little thug.
เอ อ
Every block boy needs a
นี่เขามาแบบสดใส แต่ก็ยังมีความแบบฮิปฮอปอยู่นะ
What it is, ho,
อ่า
Every good girl needs a little
อ่า
Every block boy needs a little love. If he put it down, I'ma pick it up. I don't care if he run the streets.
มีซีนนางเอก MV อะไรอย่างงี้ เออ
Walk and the way you speak.
เออ
Keep it real, that's the deal, that's the reason.
เฮ้ยอันนี้น่าจะต้องจ้างคนถ่ายแล้วนะคะเอาจริงๆขนาดนี้แล้วเนี่ย มันทรงแบบเหมือนมี production ทำ MV เลยอะแสงเสริงเงา โอ้โหเต้นอีกไหม อ่ะเบาๆเบาๆ
Every good girl needs a little thug. Every block boy needs a little love.
ไป
Put it down, I'ma pick it up.
เอ้ย
What it is, ho, what's up?
โอเค
Girl needs a little thug. Every block boy needs a little love. If he put it down, I'ma pick it up, up, up.
โอเค เดี๋ยวนะ โอ้อันนี้เพิ่ง2 นาทีเอง เขาจัดมาให้เรา3 นาทีกว่าเลยนะ โอเค โอเค เดินจับมือกันไปใสๆ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ โอ้โหมีตากล้องมีอะไรจริงๆโอ้นี่ไงเขามีแบบ เบเบ visual film นะคะมีชื่อทีมงาน มี visual director มี lighting design มี เพลง location เฮ้ย เหมือนดู MV อยู่เลยนะ เอาจริง เนี่ยเหมือนดู MV จบแล้วนะคะ โอเค MV จบแล้ว 3 นาทีกว่าๆ คือ เดี๋ยวขอดูจนจบก่อน เผื่อมีอะไรนะเผื่อมีอะไร อันนี้มันเป็น behind the scene นะ behind the scene โอเค โอเค เออ จบแล้วแหละ <laughs> คิดว่าจบแล้วแหละฮะคิดว่าน่าจะจบแล้ว โอเค น่ารักสดใส เออ จบแล้วว่ะ โอเค จบแล้วจริงๆเอาจริงตอนแรกอะที่เห็นว่าเป็นเบเบนะ คือคิดว่าน้องมาเต้นโหดแน่ๆเลย แต่กลายเป็นว่าเขาเลือกที่จะนำเสนอด้านที่สดใส น่ารักแบบวัยรุ่นเกาหลีเกาใจนะคะ ซึ่งโอเค น่ารักดี แต่ว่าแอบคิดนิดนึงนะว่าถ้าสมมุติว่าไอ้ Crew Performance เนี้ยถูกเอาไปเปิดในรายการ <laughs> ต้องโดนทีมอื่นปู้ยี่ปู้ยำแน่นอนเลยอะคือแบบทีมอื่นเขาน่าจะมาเต้นแบบโหเต้นโหดเต้นยับเลย แต่อันนี้คือมาแบบเป็นแนวถ่าย MV สดใสต้องมีคนล้อแน่ๆว่านี่คุณเป็นไอดอลเหรออย่างเงี้ยนี่เดาได้เลยนะว่าต้องมีคนพูดประโยคนี้แน่ๆแต่ในความเป็นจริงแล้วเวลาเราดูเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเออมันน่ารักดีนะคะแล้วก็คือส่วนตัวก็ชอบคุณ Bada Lee อยู่แล้วด้วย แล้วก็พอได้เห็นเขาในมุมนี้แล้วเริ่มรู้สึกว่าโอเค ที่ผ่านมาคุณเต้นโหดๆเต้นเท่ๆมาตลอดว่าเต้นใสๆน่ารักน่ารักบ้างเนี่ยมันก็เหมาะกับเขาอยู่เหมือนกันนะเอาจริงเขาไปเป็นไอดอลได้เลยนะแต่ตัวเขาสูงมากจริงๆอะใช้ได้ใช้ได้โอเค ไปดูทีมต่อไปกันเลยดีกว่าค่ะ มา โอ้ย Mina Myoung
Tonight I'ma let you be the captain. Tonight I'ma let you do your thing, yeah.
ถ่ายสตูตัวเองอีกแล้ว
Giddy up, giddy up, giddy up,
เออ
Tonight I'ma let it be fire. Tonight I'ma let you take me higher.
เออ
Tonight, baby, we could get it on, yeah. We could get it on, yeah. Do you like it, boy? I want, want, want what you want, want, want.
เออ
Boom, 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 what I want, want, want is what you want, want, want. Nah, nah.
อ่า โอ้ อันนี้เน้นเต้นเลย อืม เออ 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 โอ้ยสวยว่ะ เออ โอเคเฮ้ย เดี๋ยวนะ <laughs> ทีมก่อนหน้านี้ก็ยาวเหลือเกินทีมนี้ก็สั้นจังเลย1 นาทีกว่าๆเท่านั้นเองอ่ะประมาณ1นาที2วิ1นาที3วินะคะแต่ต้องบอกก่อนว่าเป็น1นาทีที่เขาน่าจะต้องใช้ความพยายามสูงนะแล้วก็ต้องใช้ความสามารถสูงประมาณนึงเหมือนกันนะเพราะว่าทั้ง choreograph ที่แบบโอ้เต้นยับเต้นไม่หยุดเลยนะคะแล้วก็มี formation มีการปรับเปลี่ยนด้วยอีกสิ่งหนึ่งที่น่ารักก็คือ ถ่ายในสตูของตัวเองอีกแล้วนะคะ คือต้องบอกก่อนว่าโอเค ไม่ใช่ว่าเขาไม่อยากไปเช่า location หรือทำอะไรที่อื่นนะ แต่การถ่ายในสตูตัวเองมันก็เป็นการโปรโมทไปในทางหนึ่งเหมือนกันนะ โลโก้สตูของตัวเองนี่ขึ้นแบบชัดเจนเลยนะคะ Mu Studio นะคะ ก็ต้องบอกก่อนเลยว่าไม่ทิ้งลายคุณ Mina Myoung เลยจริงๆนะคะ คือ choreograph ออกมาเนี่ยดูแล้วรู้เลยว่าโอเค ทุกคนอะไปในสไตล์เดียวกันไปในทางเดียวกัน มีความเซ็กซี่เล็กๆ ผสมผสมอยู่ในนั้น แต่ก็มีความแข็งแรงในการเต้นนะคะท่าเธอต่างๆ คือแบบดีและสวยด้วยนะ ทีมถัดไปกันเลยดีกว่าค่ะ เฮ้ย
Ain't talking about
เฮ้ย Jam Republic นะคะ
Straight up,
หุยเท่ว่ะ
straight up, street to a penthouse.
เออ
Straight up, street to a penthouse, Miami.
เออ
Yeah, yo. Niggas talk crazy on
โอ้ย
They don't want it cause I come to the V. They don't want it. I peep these niggas all sweet. Bamboo sticks all in the Jeep. It's a new weirdo every week.
เออ
Get the what, put it up for my seeds.
โอ้โห groove ดีมาก
No cure for the IG disease. Do anything for clout.
เอออ้าวเฮ้ย เดี๋ยวนะ
Do
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะทำไม fade
anything.
<laughs> เดี๋ยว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  เฮ้ยโอ้โห ว่าทีมเมื่อกี้สั้นแล้ว ทีมนี้สั้นกว่าอีก คือ 36 วินาทีเองทุกคน คือ hello เฮ้ย มันยังดูรู้สึกแบบไม่เต็มอิ่มเลยอะคือเหมือนแบบ คือไม่ใช่ว่ามันไม่ดีนะ มันดี มันดีซะจนอยากจะดูอีก พอดูเสร็จแล้วมันเกิดความรู้สึกแบบว่าทำไมให้ดูแค่นี้เองเลยอยากจะดูอีกนะ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ชอบมากๆเลยคือเขาถ่ายแบบ outdoor เนาะ อยู่ข้างนอกสถานที่ แล้วก็เสื้อผ้าหน้าผมอะไรไม่ต้องมากมายอ่ะ ก็คือสีดำนะคะ เป็นโทนแบบฉันแบบคุมโทนนะคะ แล้วก็การเต้นทุกอย่างจังหวะจากโคน beat groove ของเขาคือแบบดีมาก มันมีความ western ผสมอยู่นี้แน่นอนแหละเพราะเขาก็คือ global เนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเพลงที่เลือกมาเขาเลือกท่อนแบบธรรมดาธรรมดานะ ไม่ต้องแบบเป็นอะไรที่มัน peak หรือมันโชว์ power มากมาย แต่ดูตรงนี้แล้วรู้เลยว่า skill สูงมากๆนะคะ ชอบตอนสุดท้ายอีกนิดนึงนะ คือตอนที่แบบเต้นๆอยู่ฮะ fade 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 สักพักหนึ่งอยู่ดีมีผู้ชายเดินเข้ามา <laughs> อันนี้ไม่แน่ใจว่าตั้งใจหรือแบบเดินผ่านมาจริงๆ แต่พอเดินมาปุ๊บเขาก็แบบแยกย้ายแยกย้ายเหมือนแบบเอ้ยฉันไม่ได้เต้นฉันไม่ได้ทำอะไรอยู่นะ <laughs> อันนี้เป็นกิมมิคที่น่ารักดีนะ ชอบมากเลยนะคะก็ Jam Republic เนาะโอ้โห ขอดูเยอะกว่านี้ก็ไม่ได้ ไม่เป็นไร เอาเท่านี้ก็ได้ เราไปดูทีมถัดมากันเลยดีกว่าค่ะทุกคน แน่ Lady Bounce อ่า โอ้โห เฮ้ย
In a pedestrian paradise where the catwalk got its claws.
เฮ้ย
In a kaleidoscope of fashion, proud the streets
เฮ้ย อือ
Tell me where you got
โอ้โห หน้าเนอแบบ โอ้ เฮ้ย เพลงญี่ปุ่นตอนแรกนึกว่าซูบาคิวนะ เฮ้ย เฮ้ย ชอบอันนี้ป่ะ โห ถ่ายทำก็ไม่ธรรมดานะ เอาจริง หุย ดีจังเลยอ่ะ
That's all.
เอาอีกแล้วท่านี้มาอีกแล้ว เฮ้ย โอ้โห ยังไม่จบยังไม่จบ เฮ้ย
Yeah, I am the king of the EA. Get this bitch feel like the DJ.
โอ้ อุปกรณ์
Chop where we play. Oh, yeah, come through the city, we gon' chop your ass up just like some sushi.
เฮ้ยพอเห็นหมวกแดงปุ๊บมันคิดถึง ฮุก
Fucked up. I was down, down bad. Pick up the pad, pick up the
แล้วมีความกวนเหมือนกันเลยนะ
no bag. My been picking up racks. Racks them in clear.
โอ้โห
Back in the booth, got them hacking the shackers. They lacking the juice. Niggas dropping the ball, they on shacking the fool.
อ่า
Your face, we ain't jacking it. We ain't dapping them.
เฮ้ย อันนี้เต้นไม่หยุดเลยจริงๆนะ
Crazy like us, no comparison. Driven like Marion Jones on the steroids. Y'all niggas slow as a heroin high. Y'all had a year, y'all had a year, y'all had a year, but you let it go by.
ไอ้
I was down, down bad. I had to tighten the fuck up, but I'm here for the crown, crown. Oh shit.
โอ้ย
I was down,
เฮ้ย อันเนี้ย
I had to tighten
มีอยู่ใน preview ด้วยนะ
Dreamville, head honcho, bitch, we came from nothing just like the Big Bang Theory.
โอ้
The poverty stain kept the pain buried and covered the shame with a dream.
ย
We would have fortune and fame, a million the bank, a million paint, turn cranberry.
โอ้โห โอ้โห
Now little Jermaine got the same stories. That boy out of St. Vincent, St. Mary's. Hard hell,
โอ้ยังไม่หยุดนะ
Long may rain. The boy got the throne, but you know it in the game. Yeah, nigga, I was born in the same. Pressure cooker that's been on the bus up a cola, make a diamond.
อ่า
Roll the Reaganomics, too sick me to go
โอ้ย
rhyming. Oh God.
You could die today, so be held to pay. I'ma leave it breathing, scheming testimony. So don't test me, homie. Put that knee on it. Put a foot up that ass, you a stepping stone. All my niggas ain't getting no sleep. All of my niggas be chasing their dreams. Oh, I'm a
โอ้โห
Till I had to break through all my tattoos for sure. They ain't never for sure. Might get tattooed on you. Tell your hoe get the dope. In my time making love to your thoughts. Don't get in line, baby. Slut up your mind. It's a brand new season. I'ma write
อุปกรณ์เยอะมาก
I leave it bleeding. I was down bad, now I'm even Steven. And I'm leaving every fucking weekend. Oh.
I was just fucked up. I was just down, down bad. I had to tighten the fuck up, but I'm here for the crown, crown.
โอ้ ย
Oh shit. I was just fucked up. I was down,
อันนี้ดีมาก
I had to tighten the fuck up, but I'm here for the crown, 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 crown.
เฮ้ย เฮ้ย 3 นาที 48 วิเป็น 3 นาที 48 วิที่เต้นไม่หยุดเลย คือเต้นไม่หยุดเลย แล้วต้องบอกว่าเขาอะค่อยๆ พาเรามาจากแบบจากจุดที่เราดูแล้วแบบอ่ะโอเคอ่ะเรื่อยๆเรื่อยๆได้เรื่อยๆอยู่นะคะเรื่อยๆแล้วเฮ้ยมันมาอีกขั้นหนึ่งอีกขั้นหนึ่งอีกสักพักหนึ่งสักพักหนึ่งขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งแล้วมาตอนจบคือแบบปัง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 ต้องบอกก่อนเลยนะว่า choreograph เนี่ยโอเคมันได้อยู่แล้วแหละคือเขาใส่เทคนิคต่างๆนานามาในนี้เยอะมากนะคะบางส่วนเนี่ยแอบเดาว่ามีฟรีสไตล์อยู่ในนี้ด้วยนะคือมันมาตาม feeling ของเขาและ pattern ต่างๆนานาเอยการถ่ายทำเนี่ยก็ถือว่าเอ้ยไม่ด้อยเลยนะ คือถ่ายแบบ outdoor แล้วก็มีซีนแบบตัดสลับอะไรพวกเนี้ยคือแสงเสริงอะไรลงทุนแค่นั้นยังไม่พอสีหน้าของเขาวายของเขาที่เขาทำออกมาเนี่ยคือมันดูแล้วมันรู้สึกเหมือนแบบฉันเป็นคนเก่งแต่ฉันไม่ค่อยอะไรมากฉันเป็นคนขำๆแบบเออฉันขำๆนะแต่ฉันเก่งนะเว้ยอันเนี้ยมันเป็นบุคลิกที่แบบดูกวนๆหน่อย ตอนที่ดูนะแวบแรกนะก็ยังอ่ะโอเค พอใส่หมวกแดงปุ๊บใส่แบบผ้าโพกหัวสีแดงปุ๊บเหมือนฮุกเลยนะ <laughs> ทรงคล้ายๆไอกี้นะคะคือเป็นคนเก่ง <laughs> คนตลกด้วยแล้วก็เป็นคนแบบกวนๆด้วยอะไรเงี้ยแต่สิ่งที่ต่างคือความรู้สึกของเขาอ่ะมันค่อนข้างต่างไปตรงที่ว่ามันมีความ strong ในการเต้นด้วย แล้วแอบรู้สึกว่าอยากจะปักทีมนี้ละเริ่มเชียร์ทีมนี้ละมันน่าสนใจอ่ะเออเป็นทีมที่น่าสนใจเลย แล้วรู้สึกว่า 3 นาที 48 ที่เขาเสิร์ฟเรามา มันคือการเต้นจริง ๆ นะ คือยกนิ้วให้เลยชอบขนลุกแล้ว <laughs> ดูทีมถัดมากันบ้างนะฮะ เดี๋ยวนะ <laughs> เพลงซ้ำ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเรื่องขอกอก่อน อันเนี้ยลาชิก้าเหรอ <laughs> นึกว่ากาบี้ แซวเล่นแซวเล่น เออ อ่ะปามานี่ควีนนะฮะ นี่คือแก๊งวากิ้ง เออ บุ้ง โอ้โห สวยจังเลย <laughs> นี่ก็สวย แก๊งคนสวย อ๋อเออ อ่า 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 เพลงนี้มันฮิตเหรอคะช่วงนี้ <laughs> อ่า เดี๋ยวนะ ตัดมาเหมือนกันเลยไหมเนี่ย สวยจังเลยอ่ะ มา ว้า โอ้ยอ้าวแค่นี้เองเหรอโห1 นาทีกว่าๆนะคะ หรือจริงๆแล้วเขาบีบกัน 1 นาทีนะแต่มีคนแบบไม่ตามบีบ <laughs> คือหลายๆทีมเนี่ยส่วนใหญ่เขาประมาณ 1 นาทีนะ บางคนก็อาจจะไม่ถึง 1 นาที แต่มันมีคนที่แบบไม่ตามบีบนะ3 นาทีก็มาด้วย เฮ้ยแต่เดี๋ยวก่อนนะ อันนี้ตลกจริง คือแสดงว่าตอนที่บีบไปนี่เขาอาจจะไม่ได้บอกแต่ละทีมหรือเปล่าว่าใครเลือกเพลงไหนอะไรยังไงกัน แต่มันมีคนเลือกเพลงมาซ้ำกันน่ะ คือของทีมที่เหมือนแดบอะเขาก็ใช้เพลงนี้ ทีมนี้ก็ใช้เพลงนี้อีกแล้วประเด็นคือมันเป็นรีมิกซ์แบบเดียวกันเลย แต่อาจจะตัดมาคนละท่อน แต่ตอนท่อน Rude Boy นี่คือมันมาเหมือนกันเลยอะเฮ้ยเหมือนแบบเหมือนไม่ได้นัดกันมาแต่เผอิญว่ามาทับลายกัน แต่ไม่เป็นไรทับลายกันเนี่ยมันก็คือเพลงแต่ว่าลายเต้นนะคะ การเต้นมันคือคนละแบบกันเลยนะ คือถ้าเราสังเกตของ Mannequin นะคะเขาเปิดมาด้วยจุดเด่นของสมาชิกในทีมเขาก็คือ waacking เนาะมาเลย 3 คนจัดไปปัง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 เสร็จแล้วแก๊งคนสวยออกมาค่ะ มาเต้นอีกนะคะอีก step หนึ่งแล้วก็ตัดไปตัดมาตัดไปตัดมาคือมันเป็นความรู้สึกที่แบบว่าโห เออเขาก็ตีหัวเรานะเหมือนตีหัวเราด้วย waacking แล้วก็มาตีหัวอีกตีหัวตีไปตีมาน่วมเลย แต่อีกอย่างหนึ่งที่รู้สึกคือสวยมากเลย <laughs> ไม่ไหวแล้วนะคะ ทีมนี้สวยนะคะ เอาจริงเชียร์ทุกทีมแหละแต่ก็เชียร์ทีมนี้ด้วยนะคะ เพราะว่าส่วนตัวก็คือชอบคุณเลปิกด้วยนะ ไปดูทีมถัดมากันเลยจ้า
Whole new world, all the boys and girls.
ชาวญี่ปุ่น
I got some true stories to tell. You're back outside,
มีเก้าอี้มีเก้าอี้
but they still lie. Whoa, yeah. Take off the foo-foo. Take off the cloud chase. Take off the Wi-Fi. Take off the money phone. Take off the car loan. Take off the flex and the white loss.
อ่ะ
Take off the weird ass jewelry. I'ma take 10 steps, then I'm taking off top off.
อ่า
Take off the fabricate streams and the microwave memes. It's a real world outside. Take off your idols.
เฮ้ย
Take off the runway. Take off the Cairo.
เฮ้ย มีคนลากเก้าอี้
Take off the Sandro Pay, 5 day stay. Take a quarter mil, hella follow. Take off the false flag, take off perception. Take off the cop with the iPad. Take off the allure, take off the unsure.
โอ้โห
Take off decisions I lack. Take off the
เอ้ย
fake woke, take off the I'm broke, I care. Take off the gossip, take off the new logic that if I'm rich, I'm rare.
เอ้
Take off the Chanel, take off the Dolce, take off the Birkin bag.
ย
Take all that designer bullshit off, and what do you have? You ugly as fuck.
เอ้
You out of pocket.
ย
Two ATMs, you stepping to what? You out of pocket.
เอ้
Who you think they talk about?
ย
Talk about us. You out of pocket. Who you think they copy up? Copy up us. Get back in pocket.
อือหือ เออ โหย เป็นอีกทีมหนึ่งที่ตอนแรกเราก็ยังไม่รู้ที่มาที่ไปเนาะแล้วก็มีคนนึงนะคะผู้ติดตามของเราที่ใจดีที่มาบอกบุญเล่าให้ฟังนะคะว่าเป็นทีมเฉพาะกิจที่ตั้งขึ้นมานะคะหลายๆคนเนี่ยเต้นแล้วก็มารวมตัวกันเพื่อมาเกิดเป็นทีมที่ชื่อซือบาคิวนี้แต่ว่าแต่ละคนที่เป็นนักเต้นอยู่แล้วเนี่ยเขาก็โอ้โหฝีไม้ลายมือไม่ธรรมดาบางคนคือเป็นขั้นอาจารย์แล้วนะคะหรืออย่างคุณอาคาเนนเองก็ไปสอนที่ 1MILLION Dance Studio เหมือนกันก็เห็นเขาเต้นอยู่ในนั้นเหมือนกันทีนี้พอมารวมตัวกันเนี่ยเอาจริงๆตอนนี้ดูเรารู้สึกว่าเหมือนเขาอยู่ด้วยกันมานานแล้วเลยนะเหมือนไม่ใช่ทีมเฉพาะกิจที่เพิ่งตั้งขึ้นมานะคะคือมันมีความแบบพร้อมเพรียงกันมาเต้นแบบสามัคคีกันและชอบมากๆโดยเฉพาะในช่วงที่มีช่วงที่แต่ละคนอ่ะได้มีซีนเด่นๆเป็นของตัวเองด้วยอ่ะอันนี้คือดีมากๆนะเขามีการแบ่งซีนให้นะคะถึงแม้ว่าคุณอาคาเนนจะเป็นหัวหน้าทีมที่เป็น center อยู่ตรงกลางอยู่แล้วแต่มันมีซีนให้คนอื่นๆด้วยอีกอย่างหนึ่งที่ชอบคือเพลงที่เขาเลือกมาแล้วก็ setting ต่างๆที่เขาถ่ายคือมันมีความเท่มากๆเลยอ่ะแบบเป็นผู้หญิงที่เท่มากๆอ่ะอันนี้คือ Street Woman Fighter จริงๆเลยนะคะต้องชมว่าทำดีมากจริงๆเรามาดูทีมสุดท้ายกันนะคะทีมสุดท้ายท้ายสุดนะคะวูฟโลแน่นอน โอ้เริ่มมาก็ โอเค โอเค เขาเลือกเพลงสมกับเป็นเขามากๆอ่ะ อ่า อ่า <laughs> ต้องบอกว่าตอนดูเขานะ ความรู้สึกมันเหมือนแบบ มันเหมือนดู Bang Two Brothers เวอร์ชันผู้หญิงอะ <laughs> คือแบบ โอ้ใช่เลยอะ อืม ไม่รู้ว่ากล้องเขาถ่ายมายังไงนะแต่มันเหมือนมันย้อมภาพหรือเปล่าไม่รู้มันดูเป็นภาพแบบโอ s คูลจริงๆอะมันดูเก่าอะ หรือแสงในห้องไม่รู้นะ แต่การเต้นนี่คือแบบ อืม อ่า เออเฮ้ยชอบอ่ะชอบ คืออ่ะอันนี้ตามบีฟเหมือนกัน1 นาที <laughs> คือต้องบอกก่อนนะว่า Wolflo เนี่ยก็มีความที่เขาเป็นนักเต้นแบบ underground เนาะแล้วก็เป็นนักเต้นสาย battle เพราะฉะนั้นเขาก็จะมีความแบบอิสระเสรีในการเต้นนิดนึงเขาไม่ได้มาเป็นแบบ type ที่แบบโหเต้นแล้วมันต้องเป๊ะๆพร้อมกันเท่ากันหมดทุกคนเนาะแต่ในความที่มันแบบไม่พร้อมมันไม่เท่าลายแต่ละคนมันไม่เหมือนกันอย่างเงี้ยสิ่งหนึ่งที่พอเขามาอยู่รวมกันแล้ว combination ของเขาคือมันโอเค แล้วมันแบบโคตรเจ๋งเลยอะแบบว่าคือมันเป็นฮิปฮอปแบบฮิปฮอปแท้ๆแล้วก็ไม่จำเป็นต้องกักต้องเดินต้องมา act หรืออะไรอะฉันเต้นตาม flow ของฉันอะคือไม่รู้ว่าชื่อที่มาที่ไปของชื่อทีมที่ชื่อว่า Wolf Flow เนี่ยมันคืออะไรแต่ว่าเฮ้ยฟังแล้วมันดู flow จริงๆ มันดูแบบเออมันดูเป็นเขาจริง ๆ เลยอะแล้วก็อีกอย่างนึงคืออย่างนี้เขาไม่ได้มีแบบการถ่ายทำอะไรที่มันอลังการมากมายนะแต่ว่าเขาโชว์การเต้นแบบเน้นเต้นของเขาเลยจริงๆ แล้วดูปุ๊บคือมองปั๊บแล้วรู้เลยเนี่ย Wolf Flow แน่นอน Bang Two Brothers เวอร์ชันผู้หญิง <laughs> ใครที่เป็นคนที่แบบชอบ Bang Two Brothers นะแล้วมาดูวงนี้นะคุณน่าจะชอบเหมือนกันนะ เพราะว่าสไตล์คือมันใช่เลยจริงๆผมต้องบอกก่อนเลยนะว่าเมื่อสักครู่นี้นะคะที่เราได้ดูของทั้ง 8 ทีมเรียงเรียงเรียงติดกันไปแล้วเนี่ยความรู้สึกมันแบบอยากดูอีก <laughs> ไม่ใช่อะไรหรอก คือพอมันได้ดู stage ที่แบบ โอ้โห อันนี้คือเขาเต้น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 เรียงกันมาแล้วอะคือมันอยากเห็นในรายการแล้วอะว่าก่อนที่มันจะออกมาเป็น performance ก่อนที่มันจะออกมาเป็น stage หนึ่งของเขาอะเขาคิดเขาทำเขาอะไรยังไงกันมันเกิดความรู้สึกยังไงอะไรยังไงกันมาบ้าง ตอนที่เราเห็นเนี่ยมันคือ output เนี่ยมันคือผลงานที่ออกมาแล้วแต่เรายังไม่เห็นตอนที่เขาแบบเบื้องลึกเบื้องหลังว่าเขาเตรียมตัวกันยังไงกัน ซึ่งมันจะมีให้เราดูได้ในรายการแน่ๆเลย อีกสิ่งหนึ่งที่ดูคือความรู้สึกของทุกทีมนะคะที่เต้นเรียงเรียงเรียงกันมาเลยอะคือต้องบอกก่อนว่าทุกทีมเขาก็จะมีสีเป็นของตัวเอง ไม่ใช่แบบสีแดงส้มเหลืองเขียวอะไรอย่างนี้นะ แต่มันคือแบบมันคือสีสันมันคือเอกลักษณ์มันคือความเป็นทีมของเขาที่เราอะสามารถสัมผัสได้เลยจากคลิปที่เขาทำมาให้เราดู เป็นอะไรที่ชอบมากๆเลยสำหรับซีซั่นนี้ที่คุณปล่อยสิ่งเหล่านี้มาให้พวกเราดูนะ เพราะมันทำให้เราได้รู้จักพวกเขามากขึ้น ทีมที่เรารู้จักอยู่แล้วเรารักอยู่แล้วเนี่ยโอเค เราดูเราก็ happy ทีมที่เราไม่รู้จักแล้วเราได้มาดูแล้วเราว้าวมากๆเลยอย่างอันนี้เลยนะ ต้องบอกก่อนเลยขออวย Lady Bounce คือแบบให้ยอมเลยยอมนะ หรือ Manny Queen ที่แบบสวยเก่งชอบ Jam Republic ด้วยคือต้องบอกก่อนนะทีมอื่นๆด้วยที่อาจจะไม่ได้พูดถึงนะคะ แต่ว่าชอบทุกทีมเลยเพราะว่าเราเป็นคนชอบเต้นอยู่แล้วเต้นแนวไหนก็ได้อะชอบหมดเพราะฉะนั้นเราชอบทุกแนวเลยจริงๆอยากจะเชียร์ทุกทีมทีมไหนตกรอบก็คือเสียใจหมดทีมไหนเข้ารอบก็คือดีใจด้วยหมดนะมันเป็นอย่างนี้ตั้งแต่ซีซั่นแรกแล้วแหละต้องบอกก่อนเลย และสำหรับใครนะคะที่ชอบรายการเต้น Street Woman Fighter นะคะ ตอนนี้ต้องบอกก่อนว่า Street Woman Fighter ซีซั่น2นะคะกำลังจะ on air แล้วในวันที่ 22 สิงหาคมนี้นะคะ เวลา 4 ทุ่ม หรือถ้าเวลาไทยก็คือ 2 ทุ่มนะคะ ผ่านทาง Mnet คุณสามารถดูสดได้ แต่ถ้าคุณบอกว่าอุ้ยเดี๋ยวรอดูแบบซับไทยดีกว่านะคะสามารถดูซับไทยแบบถูกลิขสิทธิ์ได้ที่แอปพลิเคชัน Viu VIU อ่านว่า Viu เตรียมซื้อพรีเมียมรอไว้ได้เลย เพราะว่าคุณต้องดูอีกยาวแน่นอน ไม่งั้นเดี๋ยวคุยกันไม่รู้เรื่องนะยังไงคุณก็ต้องไปดูนะคะ แต่จริงๆแล้วต้องบอกก่อนว่านอกเหนือจากคลิปนี้เนี่ยที่เรามา react นะคะ Crew Performance แล้วเรายังมี react อื่นๆอีกมากมายเต็มไปหมดเลยที่เกี่ยวกับ Street Woman Fighter Season 2 ของเรานี้นะคะอยากให้คุณได้ดู ถ้าอยากดูนะคะสามารถตามไปได้เลยในช่องของเรานะคะ Diary of Jang Jihoo ค่ะ และถ้าคุณอยากจะให้เรา react review recap หรือวิเคราะห์เจาะลึกอะไรอีกก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์ให้กำลังใจทีมงาน กด subscribe และเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อให้คุณไม่พลาดคอนเทนต์เกาหลีเกาใจจาก Diary of Jang Jihoo กันนะคะสำหรับวันนี้ 안녕.